ตรงนั้นน่ะ มันคือที่ของฉัน โกโกหกนะ ชู ชูอิจิ ฉัน ฉันไม่ตั้งใจให้มัน เป็นแบบนี้ ขอโทษนะ ชูอิจิ ชูอิจิ น้อย น้อย ยายพี่สาวนั่น เธอน่ะ ตายไปซะ แคร์งั้นเหรอ โหดร้ายจังเลยนะ ทั้งๆที่พวกเราน่ะ เป็นพี่น้องด้วยกันแท้ๆ เรื่องที่ฉันฆ่าพ่อแม่ของเธอน่ะ ฉันน่ะทำไปก็เพื่อเธอนะ เธอน่ะเกลียดพวกเขาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ฉันน่ะทำให้ความปรารถนาของเธอเป็นจริงยังไงล่ะ ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้น แล้วก็ชูอิจิน่ะ ทำอะไรสักอย่างกับชูอิจิเดี๋ยวนี้ รักษาเขาเดี๋ยวนี้ เอาชูอิจิคืนมาสิ เรื่องนี้น่ะ มันก็พอมีวิธีอยู่หรอก เหรียญนี้น่ะ เธอเอาไปสิ แล้วก็ไปที่ตู้กดน้ำแถวๆม่านรูดนั่นนะ มันจะพอมีวิธีรักษาชูอิจิให้กลับไปเหมือนเดิมอยู่ ฉันน่ะมีธุระ คงต้องไปก่อนละ ชูอิจิ ฉันน่ะ ฉันน่ะ เดี๋ยวก่อน แคร์ อย่าตายนะ ไม่ได้นะแคร์ ผมน่ะ ยังมีชีวิตอยู่ คุณเองก็ต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเหมือนกันนะ รักษาสัญญาในตอนนั้นด้วยสิ แถวๆนี้งั้นสินะ เอ๋ รู้สึกเหมือนจะมีแขกมานะครับเนี่ย แปลกจังเลยนะ ใครกันนะครับที่มาหาผมน่ะ พวกคุณก็คือ แหมแหม ดูเจ็บจังเลยนะครับ คือว่ามีอะไรให้ผมพอจะช่วยได้บ้างไหมครับเนี่ย อ๋อ เหรียญนี่นะ แหม ถ้าเกิดมีเหรียญอยู่แล้วก็บอกกันให้เร็วกว่านี้สิครับ ถ้าอย่างนั้นผมน่ะจะรักษาให้เองนะครับ เอาให้ผมดูก่อนสิครับ น้ำนี่นะครับ ให้เขาดื่มนี่ซะ นี่จะช่วยรักษาเขาได้นะครับ เชื่อใจผมสิครับ ผมน่ะไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรหรอกนะครับ จับเอาไว้ให้แน่นๆด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าผิดรูปผิดร่างขึ้นมาแล้วก็ตอนที่คุณคืนร่างเป็นมนุษย์น่ะ มันอาจจะอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางก็ได้นะครับ หัวคุณน่ะ นี่ฉันออกไปได้หรือยังน่ะ ฉันร้อนจะตายอยู่แล้ว ขอออกไปหน่อยแล้วกันนะ อ๋อ ตอนนี้ออกมาได้แล้วล่ะครับ เออ อากาศสดชื่นจัง อืม จ้องจี หุ่นดีกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย มองอะไรยะ นี่นาย มัวแต่จ้องฉันอยู่ได้ พวกโรคจิตยังไงกัน คุณเนี่ยหุ่นดีจังเลยนะครับ นายเองก็เหมือนกัน หล่อเหมือนกันนี่นา คือว่าผมน่ะ ถึงจะเป็นมนุษย์ต่างดาว แต่ว่าร่างกายของผมก็เป็นมนุษย์ตัวผู้นะครับ คือว่าขอผมจับหน่อยจะได้ไหมครับ นิดนึงนะ นิดนึง ถ้าอย่างนั้น ผมจะลองแปลงร่างเป็นคุณดูนะครับ สุดยอดเลยนะครับเนี่ย ร่างกายนี้น่ะ ผมชักติดใจซะแล้วครับ ถ้าไม่ว่าอะไร ผมอยากจะขอใช้ร่างนี้ได้ไหมล่ะครับ ไม่ได้หรอกอย่า ร่างนั้นน่ะ ฉันไม่อนุญาต อย่ามาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของฉันมากเกินไปนะ นี่นายน่ะ รู้หรือเปล่า ว่าทำไมชูจิถึงได้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดแบบนี้ เป็นเพราะว่าพี่สาวของฉัน เอายาประหลาดนั่นให้กับชูจิกินงั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นเอาให้กินได้ยังไงกัน แหมเรื่องนั้นผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ ว่าผมน่ะไม่เคยเจอคนที่คุณบอกหรอกนะครับ พี่สาวคุณน่ะ น้อย ยังไงก็คงจะไม่บอกงั้นสินะ เอาเป็นว่ารูปร่างแบบนั้นน่ะ แท้จริงแล้วมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดหรอกครับ แต่เป็นจิตใจของชูจิคุงต่างหากล่ะครับ นั่นน่ะเป็นรูปร่างที่เขาคิดอยากจะเป็นจากใจของเขา จากก้นบึ้งของหัวใจเขาต่างหากล่ะ แล้วก็พวกผมน่ะ เป็นมนุษย์ต่างดาวก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายหรอกนะครับ พวกผมน่ะก็แค่ต้องการรวบรวมเหรียญครับ เหรียญพวกนั้นน่ะแท้จริงแล้วมันคือพรรคพวกของพวกเราครับ พวกเราน่ะได้ทำการแปลงร่างตัวเองกลายเป็นเหรียญเพื่อที่จะง่ายต่อการเคลื่อนย้ายนะครับ ถ้าไม่ว่าอะไรพวกคุณน่ะอยากจะมาช่วยพวกเราตามหาเหรียญไหมล่ะครับ ถ้าเกิดว่ารวบรวมครบร้อยเหรียญได้แล้วก็จะทำเรื่องที่สุดยอดได้นะครับ อย่างเช่น การเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือว่าเป็นสัตว์ประหลาด หรือว่าคุณอยากจะครองโลกนี้ล่ะครับ คุณอาจสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยครับ เหมือนในพวกอนิเมะ เหมือนในพวกมังงะเลยล่ะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะมาพัวพันกับเรื่องที่อันตรายต่อโลกได้ถึงขนาดนี้ มนุษย์ต่างดาวนั่นน่ะ จะเอายังไงดีนะ จริงสิ ลองไปปรึกษากับแคร์ดีกว่า ฉันน่ะ ไม่ได้เชื่อเรื่องที่หมอนั่นพูด หมดจดขนาดนั้นหรอกนะ แต่ว่าเรื่องที่พี่สาวฉันกำลังรวบรวมเหรียญพวกนี้อยู่น่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะงั้นแหละชูอิจิ พวกเรามารวบรวมเหรียญก่อนพี่สาวของฉัน ให้ได้ครบก่อนให้ได้กันเถอะนะ ยานของพวกนั้นน่ะ มันตกอยู่แถวๆนี้แหละ เพราะงั้นเหรียญน่าจะมีอยู่ที่นี่เยอะเลยล่ะ มาลุยกันเถอะ ตามหาเหรียญให้ครบก่อนพี่สาวกัน